ดีก็ได้ครับ
โอ้โอ้ frame rate ตก frame rate ตก
ไปหลอกพี่
หาเปิดเข้า
يلا مشينا.
เล่น
ปลาเปิดเข้าไม่ได้ลุง frame ตกเหลือสามสิบโอเคขึ้นละ
ขึ้นทีนึงแล้วก็ อึบตรงนี้แล้วก็ปิด
โอ้โห
ไก่ไก่ไก่
เดน่าสามสิบนะเดน่ามาจากบ้านนะมาจากบ้านนะ ว้าว
เฮ้ยมีตัว warp มา
Careful now. Engineers down.
ตัว warp
Our spike carrier's down.
Oh,
Spike down B.
Oh.
Last player standing.
เพื่อนไปแล้วมึงไม่เอา spike ละไอ้ควายถือ spike ไว้ไอ้เหี้ย
Y'all better keep up.
กูถือเองมา
มองเหี้ย
จอนไป
ไป
For you, Bonita.
เออเพิ่งตื่นไงเออ
Reloading.
พี่หนูตื่นตีสี่ครึ่งเลยนะ
โอ้ยแรมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เจ็บ
เก๊กโก้เข้ามาเช็คหน่อยได้ไหมครับ
ไม่เข้าอ่ะแฟดแฟดมึงโยกไปดีกว่าไหม
โยกเลยโยกไปเลย
มาส่งลูกแล้วลูก
โยกไปโยกไปโยกไปใช้สโมกลูกที่สองอ่ะ
Watch your eyes.
โอ๊ย
ไปไป
เอาไอ้
บีบไปเลยบีบไปเลยบีบไปเลย
วิ่งตามมาหน่อย
บีบไปเลยบีบไปเลยบีบบีบตามไปเลยบีบตามไปเลย
มึงพกมึงพกหูฟังมาปะเนี่ยฮัลโหลตัวด่ามาแล้วนะ
Reloading. Obscuring vision.
โอ้โห
No charges left.
อย่าเลยลบกู
Watch your eyes.
กูสมองมาแล้วลูกเดียว
ห่าจิเอ้ย
ร้อยหก
Cage trigger.
ร้อยหกร้อยหกไอโบ
Last player standing.
ไอโบไอโบไอโบ
อุ้ยมา
ขวา ขวาคือพี่ไม่ต้องอย่าเพิ่งออกไปก็ได้เพราะมันมีตัวขวาที่อยู่ใกล้กว่าเหี้ย
เออแต่เมื่อกี้มันเห็นแล้วคือเอา
แป๊บนึงนะ ต้องได้เวลาละ
มันเอาสไปไปอีกแล้วว่า
เออซ่อนชื่อ แล้วก็ปฏิเสธคำขอเป็นเพื่อนกูกันไว้ก่อน
ใครอ่ะ
เจอกูเดี๋ยวมึงเจอโกเจ๊โกมึงเจอโกไอ้เด็กเหี้ย
ดูดิอันนี้อันนี้อันนี้เป็นตีนนะเอาเอาเอาสไปไปก่อน
รู้เลย รู้เลย
That's spike wings. Dizzy's up top.
มันอยู่ซ้ายมันก็จะออกมา
Going up. Spike sticky. Thanks, little man. Reloading.
เชี่ยววิเดียวพี่จอน
อืมหวังว่าไง
บอกนะ
No, you don't.
ที่ไปที่ไป
Gonna here.
ข้างบนก็สโมกจะมาทางไหน
ขวา
แป๊บชุบ
ที่ซ้ายมาว้า
แอบไว้
เอ้าข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีเยอะเยอะเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
One enemy remaining. Team Ace.
ทีมเอปืนอะไรนะ
This is how you prove yourselves
ไปไหนวะ
แอตตาพูดมากกว่า
Don't think it, eh?
ครับครับ
เออเราพูดมาดิแอตตา
ปิดไมค์เลยปิดไมค์
กูข้างแล้วกูข้างจัดแล้วกูข้างจัด วันนี้โค้ดเยอะวันนี้โค้ดเยอะด้วย
โค้ดอะไรเยอะ อ๋อโค้ดเยอะ
จัดวันนี้
I was. Keep your guard up.
มันดันมันดันมันดันเอาดิเอาดิ
ลุงคือยิงไม่ได้อะเมื่อกี้ frame rate ตกเหลือสามสิบอะยิงอะไรไม่ได้เลย
Last player standing. Spike down. Attacker spawn.
จอนแวนดอม
พี่กลับมาก่อนได้นะ
เวลาโดนยิงอ่ะ เกมนี้แม่งแบบมันจะกระตุก มันจะแบบ
You man ready for a light show?
มัน ไม่ได้กระตุกตัวมันจะหนืด
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
มา มึงดันใช่ไหม
เวลาโดนยิงปุ๊บเวลาจะวิ่งเงี้ยมันจะแบบ
เหี้ย
นี้เลยอะเดินอะไรไม่ออกเลย
เพราะงั้นพี่จี้ถึงบอกไงว่าอย่าพีค
อืม ครับ
ตอนตอนตอนที่ไอ้นั่นอะไอ้มันใส่ skill มาเลน่าถ้าเกิดยิงไม่ทันก็คือ
หลบ
กลับมาก่อนเลย
อืม
ใช่
ใช่ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บก็มีดแล้วก็วิ่งเลย มีดวิ่งกลับมา อุ้ย ทำไมร้านนี้ขายน้ำมะนาวแพงจัง
Reloading.
เออบีไม่ set trap ข้างหลังเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่เซ็ตหลัง
ใช่
บีไม่เซตหลังเหรอ
หน้าไม่ไม่ควรท้องเสียเหรอ
มันอร่อย
ไม่อะ
ใช่ไหมคุณหน้ามันอร่อย
ไม่เคยร้องเสียงกัน
Come on, let's go.
จริงเหรองั้นพี่พี่จี้แพนเลยพี่
Begins.
อันตีไว้เลย
ไม่น่า
ไม่เคยดูอันตีพี่จี้อ่ะ
บีบไปหน่อยบีบไปหน่อยบีบเปิดตะบอกให้หน่อยบีบตะบอกบีบกูไม่อยู่แล้วเหี้ย
Careful now.
บีไม่ได้ยินเหรอ
พูดถึงบางอยู่
Spike down
ไม่อยู่แล้ว
ใส่หูฟังปะเนี่ย
มันจะไม่อยู่
เอน่าเจ็ดสิบยังไม่ถึงเนาะ
ก็อยู่ในดิสนะ
นึกถึงอันนี้เลยอากาศ
ใช่ไหม
Cutting their vision.
แหละ
Last player standing.
เออเล่นไม่ได้เมื่อกี้
อืม
ไปกินน้ำมะนาว
ไม่เอาอันนี้ลุงลุงจะให้สมมติ
อุปทานหมู่
อืมอะไรครับนี่
ลุงจะให้สมมติตรงไหน
อะไรครับนี่
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผมให้บีเปิดสโมก
ให้บีเปิดอันนี้อุโมงค์อุโมงค์ของบีไม่ใช่ของบี
อ่าจะเข้าบีใช่ไหมสมมติเอาอันตีตรงไหนบอกผมผมจะกลางไว้ให้
อันติอ่าเสียงจากเนี่ยตรงปิดนี่
There.
บีไม่ set trap
แต่แต่มันจะเหลือร่องขวานะโอเคใช่ปะ
บีบได้ยินปะเดี๋ยว
แฟดฝั่งโน้นมันเป็นแฟดที่แบบว่าไม่ใช่แฟดไวอ่ะพี่จี้
อุ้ยอันตีเปิด
ไม่ไม่ไม่ถึง
ไปไปไป
เปิดอันตีอ่ะ
trap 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 พี่หมายถึง trap
เอาไปดิ
บีไม่ set trap
แฟด
Reload.
เออระวังมันไหลนะ
บีไม่เซตแท็บ
ระวังมันไหลดีนะ เพราะว่าหลังหลังไซมีจุดเปิดอยู่
Plant the spike.
ไซได้นะ
ผมสโมกสโมกข้างบนแล้วนั่นได้
ชอบดูแบบ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมา
ผมว่าแล้ว
Up you go.
back site ไหล back site ไหล
ก็มีคนเล่น back site อ่ะ
Last player standing.
โอ้
โอ้โห
ต้องต้องเข้ามาเล่นใน site ด้วยกันข้างหลังปล่อยเลย
พวกควรมาหลัง
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราเล่นใน site กันดีกว่าใน site เคลียร์ง่ายกว่าคุมง่ายกว่า
Flawless.
เข้า A ดีกว่า
I find them. I kill them.
เลิกเถอะเอ็กโคกดเฮียอะไรนักหนา
กดมาสองรอบแล้วน่ะ
เฮ้ยเอ็กโคเฮ้ย
ไม่พูดเอาไม่พูดอังกฤษแล้วว่ะไม่อังกฤษแล้วว่ะไม่เอาอังกฤษแล้ว
บอยบอย
กดไปเลยกดไปเลย
หมดเลย
หมดแล้ว report บอยเช็ดอะไรนะ
บอกให้หยุดเพราะพวกกูรู้ว่าคือมึง กูมากันสี่คนไอเด็กเฮีย
อันดุดมาเลยสัส
Enemy spotted A.
โอ้โหมึง Vandal กู Spectre มึงให้กูเปิดให้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
Reloading.
กูสมมติลึกว่ะ
ตบดีมากไอ้สัตว์
There. Cutting their vision. Reloading.
เอ้ย
ครับหลบครับหลบครับมีลูกที่สองแต่ลูกที่สองถ้าเป็นยิง
ขวาปะถ้าขวายิงได้
เฮ้ย timing โอ้โห
ร้อยสี่เก้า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 
กูกำลังเช็คอย่างละเอียดอยู่แล้วกูก็โผล่มาพอดีเลยเนี่ยนะโอ้โห timing บาดยาทั่วที่สุด
Last player standing.
เราคนเดียว
ดีเว้ย
ติหมดแล้วเหรอ
เกมนี้สนุกจังเว้ย
I suggest you move.
โอ้โห
One enemy remaining.
I have retrieved the spike.
กับฟ้า
กระสุนกระสุน
thirty seconds left.
ทันวิ่งวิ่งดีก็ทัน
ถ้าวิ่งไปดูกล้องไปนี่แหละจะไม่ทัน
อืมวิ่งไปดูกล้องไปจะไม่ทัน
กลับไปเองนะ
คำนวณนะสี่วิ
Cage triggered.
Ten seconds left.
สี่วินะ
ทัน
สี่วิ
ห้า
สี่วิ
เย่
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็พยายาม
A little man,
เองแพ้คนที่มันอยู่ top frag ไอ้อยู่ bottom frag เลย
เฮ้ยแรงเกินพี่
เราต้องสู้มันไอ้เหี้ยไอ้หัวเขียวเหี้ยอะไรก็ไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไปมึงเดินชนกำแพงไปเลยควาย
ไบอัน
เออรอยอ่ะ
เขียว หัวเขียวเหมือนกันดิ
เหี้ยนี่ลำพังก็หัวเขียวพอแล้วทำนี่
ไปลุงเราสองคนหนูเป็ดปังปังไปเข้ามาเลยไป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 
ที่ที่ตามหลังนะที่แฟดใส่หลัง
ไปไปหลังลุงไปลงไปอะไรอีเหี้ยดีสาระเน
แล้วอีนังนี่
เออ
Enemy spotted A.
มาดิก็มา
ไป
ไอ้เหี้ย
สาระเนอีสัตว์กับทองช้างเย็ดแม่ง
Going up.
โอ้ย frame rate frame rate กระตุกขบวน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 
มีปืนอะไรให้เล่นไหม
เอ่อศพหลวงบูด็อก
Spike.
โอ้โหกดไม่ทัน
ยิงไม่ทัน
Last player standing.
โอ้ยไม่ออกมาล่ะ
กดไม่พูด
เอา
ไม่ตายเลย
ถามจริง
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ออกมาละ
ใครอ่ะ
เกโก้
เอาเหรอ
อืม
ให้บีบบีบบีบพูดว่าบีบพูดใส่เกโก้
แต่บีพูดแต่เกโก้โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ออกมาละ
Match point.
ถือปืนรออยู่อ่ะ รอตายมากกว่า
อย่ากลัวพี่อย่ากลัวพี่นี่มันอเลพี่พี่สู้พี่เกโก้พี่พี่ไหวพี่ไหว
ถ้าไม่สู้วันนี้จะสู้วันไหน
เออ
เออ เดี๋ยวโคนเยอะซะด้วย
frame rate เป็นที่อะไรชอบตกเนี่ยเดี๋ยวกูเลิกเลิกถ่ายทอดสดแม่งเลยดีไหมเนี่ย
ไม่ไม่เปิดเปิดเปิดบีซิงเอาหน่อยมันนิ่ง
ถึงมาดิถึงมาดิ
จะรู้ละอุ้ยเดี๋ยวเนี่ย พร้อมนะมึง
Go get him, buddy.
ใช่
เป้ากันหมดก็ไม่ไม่ไม่ได้หมดอ่ะเออเออ
อุ้ย
นั่นแหละออฟโอ้โหออฟไปนู่น
My ultimate's ready. Come on, let's go!
Concealment. Reload.
จาก
ข้างบน
Why deploy?
วาร์ปมีตัววาร์ปมาข้างบน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีระวังระวัง
Pulling them in.
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
Spike. Planted the spike. My ultimate is ready. Eagle eye. Where is everyone hiding?
ฮูก้าปะเสียงฮูก้าฮูก้าฮูก้า
เฮียเอโบเอโบเอโบ
โอ้ย frame rate เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอืม